พามาชมคอนโด The Teak สาทรลุมพินีค่ะ ยูนิตน้อยสังคมส่วนตัวค่ะ ทำเลใจกลางเมืองค่ะ แต่งครบพร้อมอยู่ค่ะ Fully Decorated ค่ะ และห้องนี้จะเป็นห้องขนาดเริ่มต้นนะคะ เป็นห้อง Studio ขนาด ยี่สิบสามจุดห้าหก ค่ะ เข้ามาก็จะมีบริเวณพื้นที่ที่สามารถจัดโซนนั่งเล่นได้ ด้านในจะเป็นพื้นที่สำหรับการวางเตียงนอนนะคะ และมีตู้เสื้อผ้า Built-in ให้สุดฝ้าค่ะ ที่นี่นะคะสำหรับกระจกค่ะจะเป็นแบบ Full High Ceiling ค่ะ รับแสง Take View ได้อย่างเต็มที่ โซนเคาน์เตอร์ครัวก็ Built-in มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือโซนของห้องน้ำนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้ค่ะ ห้องนี้ layout ดีมากๆค่ะ จัดฟังก์ชันได้อย่างลงตัว มาชมห้อง One Bed ขนาด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ตารางเมตรกันนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ และมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทานข้าวค่ะ ตกแต่งให้พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่นะคะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถวางโซฟาและชมภาพยนตร์ได้ด้วยนะคะ ส่วนมุมนี้ทำเป็นโต๊ะทำงานค่ะ สำหรับห้องนอนค่ะจะมีประตูบานสไลด์ค่ะ แยกโซน living area กับห้องนอนไว้เป็นสัดส่วนค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็บิวตู้สำหรับเก็บเสื้อผ้าเก็บของโซนของห้องน้ำนะคะสำหรับห้องน้ำที่นี่ติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้ค่ะ มีกระจกแยกโซนพื้นที่เปียกแห้งให้เรียบร้อยค่ะ